หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้ง Internet Information Service .NET Framework หนึ่งจุดศูนย์ หรือ หนึ่งจุดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์กัน ทีนี้เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาคุณอาจจะเลือก WebMatrix หรือ Dreamweaver ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ในส่วนตรงจุดนี้ ผมจะใช้ตัวที่ชื่อว่า Visual Studio .NET สองพันสาม นะครับ ซึ่ง Visual Studio .NET สองพันสาม จะเป็น .NET Framework เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เราเข้าสู่การสร้างโปรเจกต์กันนะครับ พอเข้าสู่หน้าจอดังกล่าวเราคลิกไปที่ปุ่ม New Project ครับ ภาษาที่เราสามารถใช้ในการพัฒนา ASP.NET ได้ได้แก่ภาษา Visual Basic C Sharp J Sharp ภาษา J Sharp เพิ่งเริ่มมีใน Visual Studio .NET สองพันสาม นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็คงใช้ภาษา C Sharp หรือ Visual Basic เป็นหลักนะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ใครที่ใช้ภาษา C Sharp ก็คืออาจจะหัดเขียนภาษา JavaScript มาก่อน แต่ถ้าใครใช้ Visual Basic ก็คืออาจจะเคยใช้ Visual Basic หก อะไรต่างๆมาก่อนนะครับ เพราะแล้วแต่เราจะเลือกภาษา การเลือกภาษาใดมีค่าเหมือนกันครับ เพราะว่ารันภายใต้ .NET Framework เดียวกัน Object ต่างๆเหมือนกันหมดนะครับ สามารถใช้ผ่าน .NET Framework ตัวเดียวกันได้นะครับ ที่ผมเลือกไปที่ Visual Basic Project หนังสือหลายๆเล่มจากต่างประเทศก็จะเป็นภาษา C Sharp ส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเคยอาจจะเคยเรียน ซี ดี รอม ผมจาก vb หก ไปเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะมีประสบการณ์ในการใช้ vb มากกว่าที่จะไปใช้ภาษา C Sharp นะครับ Visual Basic ในเวอร์ชันนี้เป็น Visual Basic แบบ Object Oriented ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถอ้าง Event ในขณะ Runtime ต่างๆ ได้นะครับ มีคุณสมบัติในการถ่ายทอดหรือ Inheritance ได้ ซึ่งเราจะได้ศึกษาต่อไปนะครับ ในขณะนี้เราจะเห็นได้ว่าด้านขวามือ จะมีส่วนของการสร้าง Windows ทั่วไปที่เป็นแอปพลิเคชัน ASP.NET Web Application มีส่วนของ Web Service นะครับ Web Service เป็นอย่างไรเราค่อยดูต่อไป ASP.NET Mobile นะครับ ในส่วนของ Mobile ก็เช่นกันนะครับ มีใน Visual Studio .NET สองพันสาม แต่ใน Visual Studio .NET สองพันสอง ไม่มีจะต้องดาวน์โหลดไฟล์เพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ในส่วนของตรงจุดนี้เราเลือกไปที่ ASP.NET Web Application เพราะตรงนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ASP.NET ศูนย์หนึ่ง นะครับในส่วนของตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการระบุชื่อเครื่อง ที่เนื่องจากเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้เนี่ยเป็นเครื่องเดียวกับของเรานะครับ ซึ่งคุณอาจจะเป็น Windows สองพัน หรือ Windows XP ก็แล้วแต่ คุณก็สามารถอ้างที่เครื่องปัจจุบันโดยใช้ localhost แต่ถ้าใครติดตั้งไปยังเครื่องอื่น ติดต่อไปยังเครื่องอื่น คุณสามารถใส่ชื่อเครื่องเซิร์ฟเวอร์นั้นได้ หรือ ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นนะครับ ในส่วนนี้เราก็ตอบโอเคครับ รอสักครู่ครับ หลังจากสร้างโปรเจกต์โปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าในส่วนนี้ก็ยังมีส่วนของ Solution Explorer ซึ่งจะมีรายละเอียดไฟล์ต่างๆนะครับ ในหัวข้อนี้เรามาดูเกี่ยวกับอีเมลกันบ้างนะครับ ณ จุดนี้ผมพิมพ์คำว่าอีเมล ที่อีเมลในส่วนนี้นะครับ อีเมลในส่วนนี้ผมก็ลาก text box มาหนึ่งตัว แล้วก็เอา regular expression validator มา ณ จุดนี้ผมก็มาใส่ในส่วนนี้ครับว่า ป้อนอีเมลไม่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ไปที่ Control to Validate คือ Text Box สาม คราวนี้การเช็คตรวจสอบอีเมลตรงนี้ด้านหลังจะเห็นได้ว่ามีจุดๆๆอยู่ กดจุดๆด้านหลังครับ จะเห็นได้ว่าตัวที่น่าสนใจในการใช้ก็คือ Internet ยู อาร์ แอล กับ Internet Email Address นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงจุดนี้เราก็เลือก Internet Email Address นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราป้อนอีเมลผิดหรืออะไรก็ยังไม่สามารถทำงานได้นะครับ แต่ส่วนของตรงนี้หลายๆคนก็จะสงสัยแล้วว่าแต่ละตัวเครื่องหมายแต่ละตัวคืออะไรนะครับ ขั้นแรกก็คือ backslash ของเราตรงจุดนี้คือ escape character ตรงจุดนี้ให้คุณดูใน เอ็ม เอส ดี เอ็น Help ครับ ค้นคำว่า character classes นะครับ จุดแทนตัวอักษรใดๆหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนเครื่องหมาย caret ตรงนี้ก็คือว่า เป็นตัวอักษรใดๆก็ได้ที่ไม่ใช่ A E I O U นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้สอน ศูนย์ถึงเก้า แล้ว การที่จะใส่เป็นช่วงๆของเราก็ใส่ ศูนย์ถึงเก้า A ถึง F แล้วก็ A ถึง F แบบนี้นะครับ เครื่องหมาย caret คือ not นะครับ เนี่ยครับ แต่ละตัวก็ยังมีความหมายของมัน ทีนี้ส่วนที่เป็น W ก็คือแทนตัวอักษรใดๆนะครับ เนี่ยครับ D ก็จะแทนพวก decimal digit นะครับ อย่างนี้เป็นต้น แต่ตรงส่วนนี้คุณจะเห็นได้ว่าในอีเมลส่วนนี้นะครับ เราก็ยังมีเครื่องหมายบวก มีเครื่องหมายจุดนะครับ ผมอธิบายเพิ่มเติม ถ้าเครื่องหมายคำถามนะ เครื่องหมายคำถามจะแทนหนึ่งตัวอักษรหรือไม่มีก็ได้ คือได้ศูนย์หรือหนึ่งนะครับ บวกแทนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งตัวอักษร ดอกจันแทนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งตัวอักษรหรือไม่มีก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้หลายๆคนจะสงสัยระหว่างจุดหรืออะไร ตรงนี้ผมไปใส่ใน code ให้ละกันนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับ ผมใส่ไว้ว่า ถ้าเป็นจุด นะครับ แทนหนึ่งตัวอักษรเท่านั้น อันนี้คือแทนหนึ่งนะครับ แต่ถ้า เป็นเครื่องหมายบวก แทนหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งตัวอักษร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งตัวอักษร ถ้าเครื่องหมายคำถาม นะครับ ก็คือ แทนหนึ่งตัวอักษรหรือไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นนะครับ คือเราจะไม่มีตัวอักษรเลยก็ได้นะครับ หมายถึงจำนวนตัวนะครับ หมายเลขดังกล่าว นะครับ แล้วก็เครื่องหมายดอกจันนะครับ ก็จะแทน หนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งหรือไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้นดอกจันก็คือมากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์แต่ละตัวก็ยังมีความหมายแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เครื่องหมายปีกกาคือการบอกซ้ำกี่ครั้งนะครับ แล้วก็เครื่องหมายไปก็จะแทนเครื่องหมาย or นะครับ แล้วก็ caret เครื่องเครื่องหมายแทนคำว่า not นะครับ ณ จุดนี้เราก็ลองป้อนอีเมลผิดๆดู Ctrl เอฟ แปด เพราะฉะนั้นส่วนนี้ผมก็ลองป้อน at hotmail dot com submit อีเมลก็จะผิดทันที x submit ก็จะถูกต้องเรียบร้อยแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของจุดต่างๆเหล่านี้ นี่คือรูปแบบของการป้อนอีเมล จุดดังกล่าวคุณจะเห็นได้ว่ามีเครื่องหมาย assign ก็คือบังคับว่าให้มี assign อยู่นะครับ นี่คือการตรวจสอบอีเมลโดยใช้ regular expression validator ครับ